สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Siri Channel ค่ะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ รู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง หลักธรรมเติมพลังชีวิตผู้สูงวัย เป็นคำพูดที่อาจทำให้ผู้สูงวัยที่ได้ฟังแล้วรู้สึกหมดกำลังใจ หรือแม้แต่คนวัยเก่าหลายคน ก็อาจรู้สึกว่าตัวเองกำลังเป็นเช่นนั้นอยู่ โดยเฉพาะคำกล่าวที่สะท้อนว่า คนแก่เปรียบเสมือนไม้ใกล้ฝั่ง จึงไม่จำเป็นต้องเรียนรู้สิ่งต่างๆอีกต่อไป รอเพียงวาระสุดท้ายมาถึง ต่างจากคนหนุ่มสาวที่ต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ตามโลกทัน แต่อย่าลืมว่าอันที่จริงแล้ว คนทุกเพศทุกวัยจำเป็นจะต้องมีความภาคเพียร และเรียนรู้ทั้งอุปสรรครวมถึงสิ่งต่างๆรอบตัว เหมือนกับคนหนุ่มสาวทั่วไป เพื่อให้มีกำลังใจ คนวัยเก่าใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอย่างมีความสุข ไร้ซึ่งความกังวลจากสิ่งเร้าภายนอกที่มากระทบใจ ผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้ที่เป็นไม้ใกล้ฝั่ง เพราะอันที่จริงแล้วคนวัยนี้จำเป็นต้องมีความภาคเพียรและเรียนรู้อุปสรรคเหมือนกับคนวัยหนุ่มสาว เพียงแต่ว่าวิธีในการเรียนรู้และทำความเข้าใจชีวิตอาจจะแตกต่างกับเด็กหรือคนรุ่นลูกหลาน โดยใช้หลักชีวิต 3 ประการคือ เรียนรู้อารมณ์ เรียนรู้ความเปลี่ยนแปลง เรียนรู้การปล่อยวาง ผู้สูงอายุจำเป็นต้องเรียนรู้การเปลี่ยนแปลงของชีวิต เพราะในทุกๆวันมีคนแก่ คนเจ็บ และคนตายทุกวัน ดังนั้นถ้าพรุ่งนี้เรายังลืมตาตื่นขึ้นมาได้ ก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตที่สุดแล้วนะคะ ในมุมกลับกัน เวลาที่เราเข้านอน และคิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าพรุ่งนี้เราต้องตายแน่ๆ ก็จะทำให้เรายิ่งรู้สึกหดหู่ ท้อแท้ ไม่มีพลังชีวิต แต่ถ้าคิดว่าแค่เราได้ลืมตาตื่นขึ้นมาในวันพรุ่งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นกำไรชีวิต แน่นอนว่าย่อมทำให้เรารู้สึกว่าการมีชีวิตอยู่ไม่ใช่ภาระ ไม่ใช่เวรกรรม แต่เป็นสิ่งที่ดีงามที่เราได้สั่งสมไว้ นั่นจึงทำให้เรามีชีวิตอยู่แบบยืนยาว แต่ถ้าหากวันสุดท้ายของเรามาถึง เราก็จะสามารถรับมือกับมันได้โดยไม่ยึดติด นี่ก็เป็นไกด์ไลน์ชีวิตที่ขึ้นอยู่กับว่าใครเลือกที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไรนั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นคติธรรมะเตือนใจเล็กๆ ที่เรานำมาฝากท่านในวันนี้ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพที่แข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ